สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังผู้สําเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียในโอกาสวันออสเตรเลียแห่งเครือรัฐออสเตรเลียซึ่งตรงกับวันที่26มกราคม2564ข้อความว่า พนักท่านพลเอกเดวิดเทอร์รี่ผู้สมเด็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียกรุงแคนเบราในโอกาสวันออสเตรเลียข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอํำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านมีพาราณมัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความรุ่งเรืองภัยบุญยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวออสเตรเลียข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสัมพันธไมตรีและความเข้าใจอันดีที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง จะเป็นพื้นฐานอันมั่นคงยิ่งสำหรับความร่วมมนือในกิจการทุกๆด้านของทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้าพระประมาพิไทยมหาวชิราลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอํานวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณารัฐอินเดียในโอกาสวันสาธารณารัฐของสาธารณารัฐอินเดียซึ่งตรงกับวันที่26มกราคม2564ข้อความว่าพระนัทท่านนายรามนาถโกวินประธานาธิบดีแห่งสาธารณารัฐอินเดียกรุงนิวเดลีในโอกาสวันสาธารณารัฐของสาธารณารัฐอินเดีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีภารณมัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความวัฒนาภัยบูนของประเทศและประชาชนชาวอินเดียข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธมิตรีและความร่วมมืออันเข้มแข็งในทุกระดับระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอินเดียจะเจริญรุ่งน้ายยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและภูมิภาคของเราสืบไป พระประมาพิไัยมหาวชิราลรงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันและพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์หแห่งเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลากยาณีวันที่26มกราคม2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญสุขอนามัยพื้นฐานของประชาชนโดยทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันและให้หน่วยราชการในพระองค์เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ไปมอบแก่สถานสงเคราะห์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระศนีนาถพิไลกรยาณีวันที่26มกราคม2564จำนวน5แห่งดังนี้ ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวยทยะเชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่รวม309คนณศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคบ้านบางแค1หนึ่งเขตภาษีเจริญ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไพศาลล้อมทองเชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนผู้พิการและเจ้าหน้าที่ณสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายอำเภอปากเกร็ดจ,จังหวัดนนทบุรีปัจจุบันมีเด็กชายในอุปการะ594คนมีเจ้าหน้าที่132คนทรงพระกรุณาโปรดเกล้า,โป,ลาโปรดกระหม่อมให้นายประเสริฐฉัดชัยศักดิ์ เชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่ณส,สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจ,จังหวัดนนทบุรีปัจจุบันมีเด็กชายในความดูแลทั้งสิ้น213คนเจ้าหน้าที่44คน ทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้บอมหลวอองอจิตราสรนาิทวงณอยุธยาเชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่ณสถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญ,ญพรอำเภอธัญ,ญบุรีจังหวัดปทุมธานีปัจจุบันมีเด็กหญิงในความดูแล80คนเจ้าหน้าที่26คน ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้นานพาพรพิทักษ์ผลเชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนผู้พิการและเจ้าหน้าที่ณสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านกึ่งวิถีหญิงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบรุรีปัจจุบันมีเด็กในความดูแลและเจ้าหน้าที่รวมทั้งสิ้น607คน ทั้งนี้ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นพระราชภารกิจสําคัญที่จะต้องดูแลประชาชนทุกหมู่เหล่าให้มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีอันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีจึงทรงพระรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่ออุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานแก่สถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพรรษา,าวันคล้ายวันพระราชสมภพวันคล้ายวันประสูติและวันสำคัญต่างๆ รวมทั้งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019หรือโควิด -19 มาโดยตลอดสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่งวางควัตวรวรขัติราชนารีทรงห่วงใยประสบคนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอากาศที่หนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดนครพนมวันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรคัติยราชนารีโปรดให้ในายกรศสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่รัศดรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครพนมจำนวน1,000ผืนในครั้งนี้ได้จัดสรรให้แก่อำเภอท่าอุเทน4 0 0ผืนอํเภอโพสวรรค์อํเภอนาว่าและอํเภอบ้านแพงอํเภอละ200ผืน จังหวัดนครพนมได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้มีอากาศหนาวเย็นทั่วทุกพื้นที่เป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะในปีนี้อากาศหนาวติดต่อกันเป็นระยะเวลานานมีประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนประกอบด้วยผู้สูงอายุคนพิการผู้มีรายได้น้อยและผู้ประสบความเดือดร้อนจากการสำรวจยังคงมีความต้องการเครื่องกันหนาวอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งการมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานในครั้งนี้สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวมีกำลังต่อสู้ชีวิตได้ต่อไปและต่างสำนึกในพระกรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้คณะบุคคลและผู้แทนสถาบันการศึกษาร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหสไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มีคณะบุคคลผู้แทนจากสถาบันการศึกษาหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมทั้งประชาชนเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพรรณาไมายแข็งแรงสมบูรณ์เร็ววันพร้อมนำใจาก,การดอกไม้ไปทูลกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหาการุณาธิคุณ อาทิวิทยายลัยสารพัดช่างพระนครศรีอยุธยาสมาคมสิทธ์เก่านิสิตเก่าคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยายลัยบริษัทสยามคูเบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดเจ้ากรมการแพทย์ทหารเรือพร้อมคณะคณะครูนักเรียนโรงเรียนกาญจนาพิเศษวิทยายลัยสุพรรณบุรีคณะบ้านศิลปะเอกชัยบริษัทไทยออยจำกัดมหาชน บริษัทเครือไทยโฮลดิงจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือได้แก่อาคาเนกลุ่มธุรกิจประกันและการเงินและไทยประกันภัยสมาคมเดอะเชฟประเทศไทยโรงพยาบาลโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครน,นายกสโมสรลูกเสือคุณภาพสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทยคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันร,ราชาอาณาจักร2,541 โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤทธารามในพระบรมราชินูปรรมัมภมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามูล,ลนิธิชีวิตพัฒนาในพระอุปธมภมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยานิวัฒนากรมหลวงนาธิวานราชนาคารินการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีสมาคมชาปักใต้ในพระบรมราชูปมัมภมสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศจีนกรุงเทพ กองพันทหารราบโปรดรีในร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนวิทยาศาสตร์วิทยาลัยจุฬาภรณ์ราชบุรีมูล,ลนิธิเพื่อสังคมไทยราชสกุลสวัสดีกุลมูล,ลนิธิไทยรวมใจสมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทยโรงเรียนบ้านคอกช้างจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา11จังหวัดนครราชสีมาเมทากโกรุ๊ปสมาคมปลื้มสัมพันธ์ประเด็นธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีบริษัทดาต้าเกจจำกัดกรมพินิษและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรมสมาคมสิทธิเก่ามหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธมหาวิทยาลัยราชพัฒเพชรบุรีบริษัทปูเซเมนไทยจำกัดมหาชนภาควิชาอายุรศาสตร์เขตร้อนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลกองรถติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคก,กรมพัฒนาธุรกิจการค้า บริษัทกาฟเอนเอจีเดเวลอปเมนต์จำกัดมหาชนมหาวิทยายลัยสงขลานครินวิทยาเขตหาดใหญ่สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรณศาราศา,าส t ท a สมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา8นาฬิกา30นาทีถึง16นาฬิกา30นาทีขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตราการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดจบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ